สวัสดีจ้าพี่น้อง นอนอาบแดดพี่น้อง ช่วงนี้พักผ่อน หยุดทำงาน หยุดทำงานแป๊บ นอนอาบแดดสักพัก เสร็จแล้วค่อยทำงานต่อ ช่วงบ่ายนะพี่น้อง ตอนนี้ก็ อาบแดดกับยายไทยๆไปก่อน โอ้พี่น้องเป็นตา ทาครีม อาบแดดด้วยพี่น้องเด้อ ช่วงพักผ่อน ช่วงแดดดีๆ พี่น้อง อยู่ในบ้าน เดี๋ยวก็เริ่มงาน พี่น้องวันนี้มีย่างวันแม่ วันแม่เนาะ เดี๋ยวก็มีการกินกันนิดๆหน่อยๆ อะไรประมาณนี้ แต่ตอนนี้พักผ่อนกันพี่น้อง ตอนนี้ฝรั่งพักผ่อน ยายก็นอนอาบแดดรอ จะได้กิน <laughs> เราจะได้กินช่วง บ่ายๆนะพี่น้องนะ เพราะวันนี้วันที่ไหนก็ทุกบ้านทุกครอบครัว จัดกันปิ้งย่าง แล้วแต่จะทำพี่น้อง แล้วแต่ใครชอบทำ ก็ว่ากันไป ปิ้งย่าง เอ้ย โห ร้อน มันก็ไม่ร้อนมากแล้วพี่น้อง มันยังมีลมอยู่ ถือว่าก็ยังโอเค ถือว่ายังโอเค ชิลๆพี่น้อง ชิลๆกับยายไตไตอาบแดดเด้อพี่น้องเด้อ